ว่าจะเป็นล้มโรงงานต่างๆรวมทั้งแคมป์คนงานก็ยังมีอยู่ปะปายให้เห็นนะฮะ อยู่นะครับ เรื่องของโดยเฉพาะเด็กๆก็จะมีติดเชื้ออยู่การติดเชื้อ อยู่ทุกวันเคก็ยังมีความจำเป็นนะฮะ แต่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เราก็น่าจะดีขึ้นถ้าเราไม่ให้ดีทั้งหมดเนี่ย มันผมให้ทางท่านนายอำเภอ นะฮะทุกตำบลหมู่บ้านในหมู่บ้านและผู้ต้องการฉีดนะฮะวันนี้เก้านะฮะภายในวันที่สิบเก้าเพื่อที่จะให้ให้สำรวจทั้งคนไทยและคนต่างด้าวไปเช็คตามทะเบียนบ้าน จะเราก็จะ ฉีดวัคซีนนะฮะตรวจ เอ ที เค ถ้าไม่ติดเราก็จับฉีดเลยนะครับถามเรื่อง เรื่องส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเป็นซีโนแวคนะครับเพราะนั้น boost เข็มซีโนแวคนะครับก็เลยยัง boost ไม่ได้นะครับยังไงก็ให้เดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่นะท่านสาธารณสุขก็ช่วยส่งข้อมูลให้ด้วยนะครับก็จะมาแล้วนะครับสองเข็มนะครับทีนี้ก็ฝาก
การผ่อนคลายมาตรการเรื่องการเปิดภาคเรียนและองค์กรต่างๆ ในระเบียบวาระที่ ห้าจุดสาม ครับ พัก เป้าหมายประกอบด้วยเยาวชนที่เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน เพิ่มให้เพิ่มการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้ากิจกรรมทุกคน โดยประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดครับ วาระที่ ห้า จุดการจัดประชุม โดยสรุปนะครับ การจัดประชุม